3 ทุ่มแล้วไง ก็คนมันหิวอะเนาะ หิวแบบ มาเริ่มกันที่ปอกมะละกอก่อนจ้ะทุกคน เธอดู เธอดูสกิลในการสับก่อน ในขณะที่เพื่อนเขานอนกัน เรากำลังทำกับข้าวกันอยู่ เราก็ยังเฮ็ดกับข้าวอยู่จ้า จะนอนกี่ทุ่มคะเล ช่วงหลังเลิกงาน ไม่ค่อยมีเวลานะคะทุกคน เพราะว่าเราเข้างานละ 10 โมง เลิกงานละ 2 ทุ่ม กว่าจะมาถึงห้อง เฮาว่าตำบ่น่าเมิดดอก แม่น ไม่ต้องตำเยอะ เดี๋ยวมันกินไม่หมด เป็นไง เป็นไง สกิลในการสับมะละกอ เอาอีกนิดนึง กินพอแบบหายอยากนะ ทั้งๆ ที่เจ็บคอไออยู่นะ แต่ก็มันไม่ได้จริงๆ อะ มันต้องกินนะเธอ สมันบ่แล้ว นอนบ่หลับ กินให้มันส่วง วันนั้นน่ะเราตำเป็นตำไทย แต่วันนี้เราจะทำตำปลาร้านะคะ นี่เอาแค่นิดเดียวพอ ยังได้ตำอีกรอบหนึ่งเลยนี่ ไม่ใช่ประหยัดนะทุกคน แต่ว่ามันกินบ่เบิด เฮ็ดหลายแต่กินบ่เบิด ทำแค่พอกินพออิ่มก็พอ นี่อุปกรณ์ โอ้ย เธอดูอันนี้ค่ะ คนข้างบ้านเขาจะได้ยินเสียงเราไหม ไม่ได้ยินหรอกเนาะ เขานอนแล้ว เขานอนกันแล้ว เสียดายมันได้แค่พริกแห้งนะทุกคน เคล็ดลับความกรอบของพริกแห้งนะ เขาบอกว่าให้แช่ตู้เย็น แต่เลก็ลืมแช่ เอาออกมาแล้วก็ลืมเอาเข้าไป มันจะทำให้พริกกรอบ เวลาเราตำหรือว่าทำกับข้าวหรือว่าปรุงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะง่ายขึ้น เนี่ย ใส่เยอะๆ เลย เพราะว่ามันไม่ค่อยเผ็ดนะคะ เวลาตำนะมันบ่ค่อยแหลกไง ก็ใส่ปริมาณเยอะเอา นี่ ทิ้งเอา ทิ้งลงไปเลยจ้า เราก็จะใส่เป็นกระเทียมนะคะ แบบนี้เนาะ เลยมันจะชอบปรุงเกินนะคะทุกคน เวลาโขลกอะมันจะได้แหลกเร็วๆ นี่ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยจ้า ที่ขาดไม่ได้ก็คือตำส้มตำใส่น้ำตาล รสชาติมันก็จะนัวขึ้นมาอีก แต่ใส่ไม่เยอะนะ ก็แล้วแต่คนชอบอะค่ะทุกคน ชอบหวานก็ใส่เยอะๆ กะประมาณเอา แล้วก็เราก็จะมาโขลกกันเลย ดังอยู่นะว่าไป เสียงดังอยู่เด้อทุกคนว่าไป เราก็เอาส่วนผสมของเราที่เตรียมไว้ลงไปเลยจ้า ตามด้วยมะเขือเทศนะคะ มะนาว โขลกไปเลยแม่ อุ้ยเธอ ฉันว่าล้นครกแน่เลย ครกฉันแฮ่งน้อยๆ อยู่ ไม่มีสูตรนะคะ กะเอาจ้ะพี่ นัวลึกในกาแฟหลาย อุ้ยเธอ สีสันมาแล้ว เป็นตาแซ่บอีหลีตัวนี้ ใส่เส้นมะละกอลงไปเลยจ้า เสียดายเนาะ บ่มีเม็ดกระถินเนาะ ฉันมักเลย ใส่เม็ดกระถินเยอะๆ เวลาง่วงนอนได้กินปากเจ้าของก็คือแบบซื่นเลย ยวก แต่วันนี้ยวก ฉันน่าจะเอาครกใหญ่คุณยายมาเนาะ เดี๋ยวฉันเมือฉันจะไปเปลี่ยนดู ครกนี้มันไม่สะใจเลยคือ มันเล็กเกิน แล้วมันจะโขลกยาก เอาไว้แบบเฉพาะตำน้ำพริกไปสินะ อุ้ยเธอ สีสันได้ เดี๋ยวฉันชิมเบิ่งก่อน นัวผงชูรสมาก เรียบร้อย ยกครกเลยจ้า นี่ ส้มตำเราเสร็จแล้ว ส้มตำเราเสร็จแล้วจ้า น่ากินบ่ล่ะเธอ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจียวไข่ก่อน หลังจากที่เสร็จส้มตำแล้วนะคะ เดี๋ยวเราสิมาเจียวไข่ต่อ